อ้าวคุณสงกรานต์
บังเอิญจังเลยนะครับ
บังเอิญแน่ล่ะคะ คุณรู้อยู่แล้วว่าฉันมีนัดมารับค่าตัวกับเสี่ยอู เพราะว่ามดแดงไม่ว่าง
ปกติผมจะเกลียดคนรู้ทันนะครับ แต่สำหรับคุณ มันตรงกันข้ามเลย คือแบบว่า หลงรักเลยครับ
ตอนนี้อาจจะบอกว่ารักนะคะ แต่อีกหน่อย คุณอาจจะเกลียดฉันก็ได้ค่ะ
ไม่ลองไม่รู้นะครับ คุณลองคบกับผมดูไหมครับ เดี๋ยวสิครับคุณดาว คุณยังไม่ตอบคำถามผมเลยนะครับ
ฉันไม่ตอบค่ะ
ทำไมครับ หรือว่าคุณไม่กล้าคบคนอย่างผม
ฉันไม่ใช่ไม่กล้าค่ะ แต่ว่าฉันไม่ได้โง่ ฉันพอจะรู้จักชื่อเสียงของคุณมาบ้าง และฉันจะไม่เอาตัวเองเข้าไปยุ่งกับผู้ชายอันตรายอย่างคุณ
ผมอันตรายเฉพาะกับบางคนเท่านั้นครับ
โนค่ะ ถ้าง่ายๆ มันก็ไม่สนุกสิคะ
นางดาวประดับ ฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าอย่ามายุ่งกับสงกรานต์ผู้ชายของฉันน่ะ
เหรอ ผู้ชายของเธอเหรอ ดี งั้นฉันจะแย่ง
ไอ้ยาเวรแล้ว
หนู น้องรอเป็นอะไรหรือเปล่าคะเนี่ยหนู
บ้าเหรอแกลองดูไหมล่ะ เจ๊ปะล่ะเจ๊จับมันเอาไว้เลยนะ ถ้าวันนี้โรสไม่ได้เอาคืน อย่าเรียกโรสว่าโรสิตา
น้องโรสขาดีเหรอคะ ค่ะ
มาเอาคืนสักทีสิยะ ถ้าวันนี้แกเอาคืนฉันไม่ได้นะ ฉันจะเรียกแกว่านางหมาบ้า แกโดนแน่
โอ๊ยน้องโรสอย่านะลูกอย่านะคะหนูหนูลูก อุ้ยอย่าไปยุ่งกับเขาเห็นไหมล่ะหนู
แก อีคนชั้นต่ำ
โอ้ นี่รู้ไหมว่าฉันเกลียดอะไรมากที่สุด เกลียดการเหยียด เกลียดการแบ่งชนชั้น มันยิ่งทำให้ฉันปี๊ดด้วย
ปี๊ดเหรอ ได้สิ
หนู อย่าเลยค่ะลูก
ปล่อย
เฮ้ย เฮ้ย
หนู
บัคกะบูอินเตอร์